เมื่อเธอได้เห็นบัยตุลลอฮ์เป็นครั้งแรกในชีวิตผมก็ให้สติกับลูกสาวว่าให้ยืนนิ่งๆ แล้วก็มองรอบๆ มองด้านล่าง มองด้านบน มองด้านขวา มองด้านซ้าย ค่อยๆสังเกต ไม่ต้องรีบร้อน ขอดุอา สิ่งที่เราจะต้องการมาเพื่ออะไร มีเป้าหมายอย่างไร เราสังเกตจุดสำคัญต่างๆ เพราะว่าเวลาที่เราเดินจะไม่มีโอกาสสังเกต เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มตะวาฟพาลูกแล้วก็ภรรยาตะวาฟก็จะมีความหนาแน่นพอสมควรในการตะวาฟมีโอกาสได้นำเองก็อัลฮัมดุลิลละห์อีกรูปแบบหนึ่งในการตะวาฟ ก็จะคอยเตือนสติเธอทั้งสองในการขอดุอาในจุดสำคัญต่างๆ อย่างเช่นจุดหินดำ อัลฮัมดุลิลละห์เมื่อตะวาฟเสร็จก็ได้เวลาละหมาดอิชาพอดี ก่อนจะแยกย้ายระหว่างชายหญิงก็มีการนัดหมายจุดนัดพบเมื่อละหมาดเสร็จ หลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นไปบนลานสะแอ ขณะที่สะแอนะก็มีอีกรูปแบบหนึ่งของการสะแอก็คือมีชาวต่างชาติเข้ามาแจมแล้วก็มาแสดงความยินดี แสดงความรักก็เป็นสีสันอีกรูปแบบ สิ่งที่แอบชื่นชมและมีความรู้สึกดีใจก็คือเห็นลูกน้ำตาซึมๆหลังจากเห็นบัยตุลลอฮ์เป็นครั้งแรก อัลฮัมดุลิลละห์ ญะซากัลลอฮุค็อยรอน